กลับมาเฉลยกันนะคะ เอาล่ะ เจ๊ขอแนะนำว่า กรณีที่สินค้าชำรุดบกพร่อง แม้จะพ้นสัญญาประกันไปแล้วก็ตามที แต่หากเหตุที่เสียหายไม่ได้เกิดจากความผิดของผู้บริโภค บริษัทที่ดีก็ควรมีความรับผิดชอบต่อสินค้าของตน โดยการเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ที่มีคุณภาพให้แก่ผู้บริโภค มิใช่อ้างว่าหมดสัญญาไปแล้วแต่เพียงเท่านั้น Are you understand? ฮะ
Did you see the stylish kids in the riot, shoveled up like muck, set the night on fire, wombles bleed, truncheons and shields. You know I cherish you, my love.
หากท่านผู้ชมมีปัญหาเหมือนกับน้องจองเบของเจ๊แล้วเนี่ย ก็ให้ทำหนังสือยื่นไปที่บริษัทได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขายังคงหน้าด้าน ยืนยันที่จะไม่รับผิดชอบแล้วล่ะก็เข้ามานี่เลย มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค รวมไปถึงนิตยสารฉลาดซื้อ รอที่จะให้ความช่วยเหลือท่านทุกเมื่อค่ะ